ค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะยมค่ะ บ้านเรามีผลไม้หลายชนิดนะคะ มีมะม่วงส้มโอ มีมะยมนะคะ นี่จะพาเพื่อนๆมาเก็บมะยม มะยมจะดกมากๆเลย ไม่ใช่ดกธรรมดา ดกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงนิดนึงนะคะ เช็คเสียงนิดนึงพามาเก็บมะยมนะคะ บ้านใครมีมะยม อันนี้ก็จะเก็บไป ไปดองนะคะเพื่อนๆ เก็บมะยมไปดอง ขอเช็คเสียงนิดนึงนะคะเพื่อนๆจ้าระยะนี้ฝนก็ตกบ่อยนะคะ ฝนตกบ่อย ตอนนี้ห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงเย็น นี่ค่ะ เราเพื่อนๆชมนะคะ มะยมของเรา เก็บกันเลยนะคะ เรามี นี่ค่ะ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจนะคะ เก็บเลย เราจะเลือกเอาลูกใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆ ดกมากเลยแล้วมันก็แก่มากด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะหล่นทิ้งเปล่าๆนะคะ เราก็จะเก็บไปดอง มะยมค่ะมะยม ขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะใครบ้านใครไม่มีมะยมมาเอานะคะ แล้วลูกมันใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่ใหญ่ ขอบคุณห้าท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณสิบสอง สิบสองล้านดวงใจนะคะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ขอบคุณสิบสองล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณยี่สิบสองล้านดวงใจนะคะมะยมค่ะมาเก็บมะยม วันนี้เก็บมะยมแข่งกับ แข่งกับยุงนะคะฝนตกฝนตกก็ยุงเยอะนะคะขอบคุณยี่สิบสองล้านดวงใจ ขอบคุณค่ะน้องกัญญา เอ ไอ เค เอ็น นะคะ ขอบคุณมากนะคะ เก็บมะยมค่ะเก็บมะยม มาค่ะมาช่วยกันเก็บมะยมกันค่ะ มะยมเราดกมากเลยนะคะ ขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะขอบคุณ นี่ค่ะเพื่อนๆดูที่คะนี่ดกดก มาค่ะมาช่วยกันเก็บมะยมกันนะคะ ขอบคุณสิบสี่ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามา สนับสนุนนะคะ คนที่ไม่พอใจก็ผ่านไปเลยนะคะ คนที่ผ่านไปผ่านมาขัดหูขัดตาคุณก็ขอให้ผ่านไปเลยนะคะ ยุงก็เยอะค่ะเพื่อนๆ มะยมเราดกมากเลย เอามะยมไปไปเชื่อมไปดองนะคะเพราะว่ามัน เพราะว่าบ้านเรามีผลไม้เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะนี่มะยม เราจะเลือกเอาตัวลูกใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บนะคะ บ้านคุณอาจจะไม่มีก็ได้ถูกไหมคะ ขอบคุณ สิบสอง ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามารับชม เยอะแล้วก็เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ นะจะพาไปดูตรงนี้ พาไปดูตรงนี้ เนี่ย ดกไหมคะเพื่อนๆ มันจะมืดนิดหนึ่งนะคะ อ่าดกเราก็เลือกเอาแต่ลูกใหญ่ๆลูกเล็กๆเราก็ยังไม่เอานะคะ เราสามารถเลือกได้ ขอบคุณมากนะคะ แปดล้านดวงใจ ลูกขาวมากเลยค่ะ มะยมไม่เปรี้ยวมากนะคะ มา มาช่วยกันชิม มาช่วยกันเชียร์นะคะ ช่วยกันชม ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ ที่มาช่วยกันเก็บมะยมนะคะ เนี่ย เป็น เป็นแพเลยค่ะเพื่อนๆ มะยมเราเป็นแพเลย ถ้าลูกใหญ่ๆอย่างนี้เราก็เก็บหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เก็บหมดทั้งแพเลย เราก็เอาอันนี้มาลองเลย ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน คอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์ แต่ก็ขอให้คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะคะ อย่าเลยนะคะ อย่ามาด่ากันเลยนะคะ เราเป็นเพื่อนกัน ขอให้อยู่กันอย่างมีความสุข อุ้ยกิ่งมันอ่อนลงมากเลยเนี่ย กิ่งมันอ่อนอ่อน เพราะว่ามันมันดกมากเลย ลูกเล็กๆเราก็ยังไม่เก็บนะคะ ขอบคุณ สิบสอง ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ นี่ค่ะแป๊บเดียว แป๊บเดียวเราได้จะเต็มนี้อยู่แล้วค่ะสิบสองล้านดวงใจ มาเอานะคะใครอยู่ใกล้ๆก็ มาเก็บเอานะคะมะยมของเรา เริ่มหนักแล้วก็เพื่อนๆเริ่มหนัก ตรงนี้ลูกใหญ่ๆ หันหันดูให้ทั่วต้นเลยนะคะ หันดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะเอาให้แงนให้ดู นี่ค่ะกิ่งเนี้ยลูกใหญ่ แล้วก็โหนมาเลยนะคะ โหนมันลงมาเลย ทำมะยมเชื่อมมะยมดองมะยมแช่อิ่มได้หมดนะคะ ระยะนี้ฝนตกทุกวันค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณแปดล้านดวงใจ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแปดล้านดวงใจที่เข้ามารับชมกันนะคะ มาจะดูตรงนี้อีกนะคะ สวัสดีค่ะยายเพน ยายเพน Channel เอฟ ซี ยายเพน Channel ขอบคุณ น้องละอองเอมโอดนะคะ ขอบคุณแวนแอนไดนะคะ ขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เนี่ยมันดกแต่ตรงนี้มันลูกมันเล็กค่ะ ลูกมันเล็กก็เลยยังไม่นั่น ลูกมันเล็กก็ยังไม่เก็บ จะเก็บแต่ลูกโตๆก่อน ลูกใหญ่ๆก่อนนะคะ ลูกใหญ่ๆขาวๆ คือมันก็แก่แล้วนะคะ แก่แล้วก็เก็บได้เลย ขอบคุณมากนะคะ เนี่ยเพื่อนๆชมนะคะ เนี่ยดกดกมันดกอะไรขนาดนี้ ความดกของเขานะคะ ดกจริงๆเลย ดกมากๆใครไม่มีก็มาเอาได้นะคะ มาเอาขอบคุณ สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ผลไม้เยอะนะคะ มีทุกอย่างเลยมะม่วง ทุเรียน เงาะมังคุด มีทุกอย่าง เลือกกินเอาตามใจชอบ แต่ของเราก็ทิ้งไม่ได้มะยมมันดกมาก เสียดายของ เลยอยากจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูว่า ของเรามีเยอะจริงนะคะขอบคุณขอบคุณมากค่ะ ยายเพนชาแนล เอฟ ซี ยายเพนชาแนล ขอบคุณมากค่ะเราจกจากซุ้มนิดนิดหนึ่ง เนี่ยมาดูต้นของเขานะคะ ต้นเขาก็ไม่ใหญ่มาก ขอบคุณสิบสาม สิบสามล้านดวงใจ มาชมกันนะคะ มะยมดกมากค่ะเพื่อนๆ ดูสิค่ะ ดกดก กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด ดกทุกปี ดูเป็นก้อนๆก้อนๆเลยนะคะนี่ เป็นก้อนๆเลย คือมีเรื่องอยากจะถามเพื่อนๆว่า คนเราทำไมเขาทำไลฟ์สดของเขาน่ะ มีบางคนต้องเข้ามาก่อกวนนะคะ เข้ามาก่อกวน เข้ามาพูดนั่นพูดนี่ คือไม่อยากจะคิดมาก ไม่อยากจะใส่ใจ แต่ว่า คุณเป็นโรคจิตเปล่านะคะ ไปหาหมอบ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาทำก็เรื่องของเขา เขาไม่ได้เดือดร้อนคุณนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้เดือดร้อนใครนะคะ เพราะเราก็เก็บมะยมของเราคนเดียวนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณยายเพนมากค่ะ ขอบคุณ น้องละอองเอมโอดนะคะ ขอบคุณมาก ยายเพนบอกสวัสดีเจ้าของช่อง ชื่อช่อง Madam Kapi Tanner ค่ะ พอฝนตกนะคะ ยุงมันก็เยอะ ยุงมันก็เยอะมากเลย ขอบคุณยายเพนนะคะ ยายเพนต้องเป็นน้องเราอยู่แล้วนะคะ ยายเพน Channel ให้รูปหัวใจมานะคะ ยายเพน เอฟ ซี ยายเพน Channel ให้รูปดอกไม้มา ขอบคุณแหวนแหวนทันเนอร์ ก็ให้หัวใจมาสามดวง ขอบคุณ แปดล้านดวงใจนะคะ ยุงมันกัดค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ขอบคุณ สิบสอง ล้านดวงใจที่เข้ามารับชมกันนะคะ ก็จะมีเสียง เสียงหมาน้อยของเรานะคะ หมาน้อยของเราก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณน้อง น้องเพน Channel ขอบคุณน้องแหวนแหวนทันเนอร์นะคะ ขอบคุณน้องละอองเอ็มโอด ขอบคุณแวนแอนไดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชม เพื่อนๆจ๋าฝนใกล้จะตกแล้ว มันมืดมาแล้วค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ท้ายที่สุดนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ